สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Slam Dunk ราคาถูก ผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก OverTopup มาแนะนำนะครับ โปรโมชั่น หนึ่ง โปรร้อนแรงคูณ สอง เจ็บๆ ราคาโดนๆ โปรโมชั่น สองสำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับ โปรไฟลุกโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับนี่ผม boysick กับเกม Slam Dunk นะฮะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ยังคงเป็นรันโกโคอิเจโร่อยู่นะ เพราะว่าตัวเพิ่งมาใหม่แล้วผมก็ยังรู้สึกว่าเออ มันก็ยังสนุกกับการเล่นของมันอยู่นะครับประมาณนั้น แล้วก็เออเดี๋ยวผมอัปเดตในเรื่องของพรสวรรค์ของผมนิดนึงแล้วกันนะ ตอนนี้พรสวรรค์ของผมอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไม่ได้ทำเพิ่มเลยนะครับ ในเรื่องของเอ่อท่า air cut อะไรพวกนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมๆอยู่ ยังไม่มีท่า tip in นะฮะ ในส่วนของท่าบล็อกเนี่ยผมก็มีแค่ท่าชาร์จเฉยๆนะครับ ซึ่งจากที่ใช้มาก็ยังไม่ค่อยเห็นผลมากสักเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ rebound ก็คือเต็มอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ในเรื่องกระโดดชูตบาสนะก็มีท่าแบบเออเล่นใกล้เล่นไกลนะครับ ประมาณนั้นยังไม่ได้มีท่าที่แบบว่ารับบอลแล้วส่งไปข้างหลังนะครับ ในส่วนของท่าอาศัยมุมหลบเพื่อชูตบาสนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในท่ากระโปกท่าหนึ่งเหมือนกันนะ เหมือน dunk สดสามัญชนยังไงก็ไม่รู้นะก็ไม่ค่อยได้ใช้เช่นกันในส่วนของ ulti ก็ยังไม่มีเช่นเคยนะครับ ประมาณนั้นแต่ว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูรันโกอีกสักวันหนึ่งแล้วกันประมาณนั้น แล้วก็สำหรับรันโกตัวนี้นะครับคือต้องบอกว่าเป็นตัวที่ผมค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะคนเล่นน้อยลงหรืออะไรยังไงเหมือนกัน เพราะว่าในตอนนี้นะครับอันดับที่ติดของรันโกเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอันดับประเทศไทยติดอยู่แค่สองคนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เอ่อในบริเวณภาคกลางเนี่ยนะครับอันดับคือคะแนนขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งพันนะแต่มีคนติดอันดับอยู่แค่แปดคนนะครับไม่รู้ว่าตัวมันขายไม่ออกหรือว่าคนมันเล่นน้อยลงยังไงเหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็โคตรไม่ get เลยนะเพราะจริงๆมันเป็นตัวใหม่เนี่ยส่วนมากคนมันจะแห่กันเล่นอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าตัวนี้นี่คือคนเล่นแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะก็เอาเป็นว่าอ่ะไม่มีคนเล่นก็มาดูผมเล่นแล้วกันก็ไปชมกันได้เลยนะครับ แต่คือสมัคร เอ็น บี เอ Pass แล้วแม่งดูโคตรคุ้มเลยแบบมีบาสให้ดูทุกวันเนี่ยคือแบบเปิดดูได้ทุกวันไม่เหมือนบอลอาทิตย์ละครั้งไอ้เงี้ยโอแมน เล่นอะไร เล่นอะไร ถ้าเราเล่นสามเซนเตอร์มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> เราเล่นสามเซนเตอร์จะเกิดอะไรขึ้น ได้เปล่าวะ <laughs> สักหน่อยละกัน เบียดยับยับเบียดยับยับ <laughs> ไอ้เหี้ยเราเจอจีนด้วยไอ้สัตว์ชิบหายแล้ว เราเน้น rebound ไง <laughs> คือคือยังไง rebound ก็ชนะเว้ยเกมเนี้ยคือมึงปล่อยบอลไปเลยยังไงก็ได้ปล่อยไปเลย แล้วเราไป rebound เอา สบายสบาย ฝั่งเขามันไม่มีตัว steal ด้วยไงผมว่าได้อยู่หรอก โอดะมันปีหนึ่งเหรอวะไม่ใช่ปีสามเหรอวะ เนี่ยแต่ทิปทิปนี่คือแพ้แน่นอนนะ วิ่ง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  นี่ไง ฉันเป็น พี จี เออ ชูดไปเลย rebound ได้แน่นอนชูดได้ทั้งวันเพื่อนเออจัดไป อืม rebound เออ rebound ทั้งวันต้องอย่างนั้นดิวะ อุ้ยไอ้เหี้ย
まぐれがあるか。
สบายสบายสาม center เฮ้ยมันต้องมันต้องมีคนหนึ่งไม่ได้ rebound นะไม่งั้นจินมันโล่งครับ เออสวย nice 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 เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโดนสกรีน แปลกๆ เอาไหม rebound rebound แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ rebound ได้ shoot ไปเลยเพื่อนเออสวยสวย เหลือแค่กันจินให้ได้พอ
まぐれがあるか。
เอ้ย rebound แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เชี่ยมึงส่งบอลกันดีๆดิเราไม่มี พี จี โอ้โห เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเสีย rebound ไอ้สัตว์ ไม่เป็นไร จัดเออพื้นที่ box out ยังไงก็ได้เปรียบบูชูดบ้างละกัน เยี่ยม เฮ้ยมึงอย่ากดหัวใจโอ้โหมันบังกูเนี่ยกูมองไม่เห็น กดทำไมวะ ชูดเลยแล้วกันจัดเองดี ไม่ลง rebound ใหม่โอ้ยไอ้เหี้ยเสีย rebound เฉยเลย fuck โอ้โหตบไม่โดน
絶対勝つんだ。
จะส่งให้กูก่อนดิ ขอกูเซตก่อน ส่งมา เออ เนี่ยแหละ สวยสวย เล่นแบบนี้เล่นแบบนี้ ระวัง อื้อหือโล่งเลย แปลกๆว่ะ เอาไป ก็โดนตบเลยละกัน ยอด สวย ดี สบายสบาย
まぐれがあるか。
รบกวน โอ้โห น่าจะเดาสองว่ะ เอาไว้ บาสยุคใหม่มันต้องเล่นแบบนี้เว้ยทำได้ทุกอย่างครับ อื้อหือตบไม่โดน
なめるなよ。
มันเร็วทั้งสามคนเลยไงผมว่ามันมันคุมพื้นที่ได้อยู่ ถ้าไม่เจอตัว พี จี นะ จัดไปครับเพ่ เออ ดี
待ちくたびれましたよ。
ฮึบ โอ้โห เฮียตำแหน่งไม่ถูก ซากุมันไม่มีเทนไซเหรอวะ ลง ตรึง โอ้โห ตบไม่โดนเลย รีบาวด์ดื้อ เอาไว้ อุ้ย ไอ้เหี้ย จ้วง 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 เฮ้ย ไอ้สัตว์จ้วงไม่ได้
まぐれがあるか。
โอ้โห เทนไซไม่ได้
なめるなよ。
สวย เฮ้ย โอ้โห ดีนะ กูไม่ได้เทนไซตะกี้ ไม้ตายพร้อมแล้วเพื่อน เทเซียก็มีไม้ตายเหมือนกันวะ ไม่ลง รีบาว อย่า ดี โอ้ ช้าเกินว่ะ ไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยซากุแม่งยัดอย่างเดียวเลย จัดไปเพื่อน เดี๋ยวผมรอตบ ulti เทสยะอยู่ครับไม่รู้จะได้ตบหรือเปล่า จะลงแล้วมั้ง rebound ดื้อไอสัตว์ไม่ได้เฉย อืม ไม่ต้องแย่งกัน อุ้ย
見た瞬間にもう入るのを確信してた。
คือไม้ตายกูมีอยู่สอง stack นะตอนนี้ ดี ไอ้เหี้ยแต่ถ้าจินยิงลงนี่คือแตกนะ เอา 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 <laughs> ไอ้เหี้ยเจมโคล่าอะไรของมันวะ กูก็นึกว่าคือตะกี้ส่งให้จินคือแตกแล้วด้วยเว้ย ไอ้เหี้ยอย่างฮา ฮาเลยวะ สวยอยู่ สวยอยู่ โอ้โห rebound สิบสองครั้งทั้งทีม อีกฝั่งหนึ่งสามครั้ง <laughs> ได้เรื่องได้เรื่อง มามามา คือ คือตั้งแต่ผมเล่นมานะเว้ย ไอ้เหี้ยเนี่ย win rate แม่งน้อยสุดแล้ว ตั้งแต่ผมเล่นมานะ แบบน้อยแบบน้อยแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก เฮ้ยแต่เซตนี้ดีนะ ถ้าเขาส่งให้ผมเซตบ้างนะ สิบเอ็ดเกมชนะอยู่สองเกม เดี๋ยวผมเลิกเลิกชาร์จแล้ว เกมนี้กูไม่ชาร์จแล้ว เล่นธรรมดาแล้วกันนะ ชาร์จแล้วตบไม่เคยจะโดน มาตบกู ถึงถ้าเกิดผมถึงหอคอยมันจะเจอห้องหรือเปล่าวะเนี่ย เซนโดสองพี่กดพี่ร้อยยังร้อยแล้ว แต่ไม่ค่อยได้เล่นเลยเซนโดสองเฮ้ยร้อยยังวะ ร้อยแล้วดิร้อยแล้วร้อยแล้ว แต่ไม่ได้เล่นเลยอะ สวย เฮ้ย เอ้ากลายเป็นเรียวตาเฉยเลย สวยครับพี่ ฮึบ สวย อุ้ยเฮียไม่น่าสปรินเลย มันเป็นเซนเตอร์อะไรมันเดินเก็บบอลไม่ได้วะ อย่าลงเฉยลูกนี้ โล่งสวย มันต้องแบบนี้ดิครับน้อง Point Center ไม่ไกลไปวะ ไปลง อื้อหือ เฮ้ยผมว่าง โอ้โห ไม่ส่งให้ผมนะตะเกีย ตัวมันแม่นอยู่นะ ลงแล้วมั้ง ไอ้โจโจ้หกอะรอดูอยู่เหมือนกัน ไม่ได้วิ่งไปเก็บบอลอะ sorry bro เอ้า นึกว่าลง เอ้า ไอ้เหี้ยตบไม่โดนได้ยังไงอะวะ โอ้โห คือมันควรจะเก็บบอลได้เว้ย มันเป็นเซนเตอร์ ตัวมันใหญ่อะนึกออกปะ ไอ้เหี้ยท่านี้แม่ง กูนึกว่าท่า layup สามัญชน โอ้โห เก็บไม่ได้เลย อืม สวย คือมัน layup สามัญชนชัดๆอ่ะ มันจะ มันจะมี skill นี้เพื่ออะไรวะ โอเค โอเค สวยงาม หรือเราต้องใช้ air cut เพื่อที่จะแบบว่า โหลงมา air cut แล้วไปใช้ได้ป่าวะ เดี๋ยวผมลอง แต่คือผมไม่รู้ว่าเพื่อนมันจะส่งให้ผมเมื่อไหร่ไง อุ๊ย ไอ้เหี้ยกดผิด step ไอ้สัตว์ sorry bro
全国ナンバーワンだ。
ดี
いつでもブロックできると思ったのかい？
air cut ไป dunk น่าจะเท่ดี แค่ลงอีก ลูกเขาว่าไม่ตบเลยอ่ะ ตบหน่อยดิ
まぐれがあるか。
นี่ไง ในเกมนี้ผม rebound อย่างเอา โอ้โห ไอ้เหี้ยมันต้อง step นี้เว้ย ถึงจะเท่เนี่ยแบบเนี้ย เฮ้ยได้อยู่อะ ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบ ขออีกทีได้ไหม ก็ดังเลยแล้วกัน ขออีกทีนึงดิ โอ้โหเฮียแล้ว ฟรีเกิน ไอ้เฮียเอ้ยมันส่งใกล้เกินกูกดไม่ทันหรอกเพื่อนมึงเซตให้หน่อยเลย หรือไม่ก็ให้ลูกเขาว่าส่งอ่ะดีกว่า ฮึบ เอ้ยไอสัตว์กดท่าไม่ติดไอ้เหี้ยเอา ท่ากูหายไปไหนวะ <laughs> ไอ้เหี้ยท่ามันหายไปไหนวะมันอยู่ใต้แป้นไม่ใช่เหรอ หรือว่ามันไกลเกินไป เดี๋ยวแพ้เอาหน่อย โอ้ย ฮึบ ฮึบเออแปลกๆ ตะกี้แบบมั่วๆ โอ้ รีบาวเลย ฮ่า ไอ้ยัดหน้าไป <laughs> มัน คือเกมนี้แม่งก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะ ที่นี่ยิงลงเอาลงเอาเลยเว้ย โอ้โห เออโอ้โหแม่งยังบล็อกได้อีกไอ้เหี้ย บล็อกได้ไงวะ เอาอยู่เกมนี้มันเอาอยู่ คือผม rebound ได้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะกูเลิกกูเลิกชาร์จยังไงอะไอ้เหี้ยไม่ใช่เหี้ยอะไรหรอก คือมึงเลิกชาร์จก็คือจบแล้ว เกมนี้ผมไม่ชาร์จเลย เฮ้ยเบนจิว่ะ เบนจิเล่นไอ้นี่ให้ดูหน่อยดิ เล่นอะไรนะ ไอ้มูโตะอะมูโตะเพื่อน มูโตะให้ดูหน่อย เล่นมูโตะให้ดูหน่อย เล่นมูโตะให้ดูหน่อยครับ เล่นมูโตะให้หน่อยดิ เขาอาจจะไม่รู้จักเรา พลังพลังโอ้โหไอ้เหี้ย เออมันต้องแบบนั้น ช่วงนี้ผมอ่อน ใช่เหรอ ผมก็เหมือนกัน ผมก็ด้วย <laughs> ไอสัตว์อ่อนทั้งทีม ยิงไม่ทัน สามอ่อนเจอกัน แต่ฝั่งตรงข้ามไม่มีตัว steal ผมว่าได้อยู่นะ น่าจะป่วนอยู่ ไอ้เหี้ยแต่เกม rebound มันไม่เอาอะดิเกมเนี้ยไอ้เหี้ยมัน rebound แพ้แบบแพ้จัดๆเลยนะเว้ย โดนไปก่อนหนึ่งเมตร สวย เออ ลงไปเลยแล้วกัน มันจ้วงรูคาว่ามันจะจ้วงติดจริงๆเหรอวะ ผมว่ามันไม่น่าติดป่ะ เฮ้ย ฟูกุดะแม่งเล่นไม่เอาเพื่อนเลย ส่งให้เพื่อนหน่อย ยังไม่น่าโดดเลยเสีย rebound ฮึบ กูเอง <laughs> มีแต่คนขอมือไอ้เหี้ย เออ นั่นแหละ ไอ้สัตว์เซตไปเซตมาไม่ได้ทำสักที ปล่อยไป แต่จริงตะกี้ผมส่งได้ ฮึบ
俺の勝ち。
ชมหน่อยไม่ได้ ชมหน่อยไม่ได้
なめるな。
เอาไป สวย
もっと褒めてくれ。まぐれがあるか。
อืม เร็วว่ะ แม่งกรอบท่าฟูกุดะแล้ว ลงมา เออ สวย ไม่ลง ชิบหายแล้ว กดท่าไม่ติดผมจะฮุกอะตอนเนี้ย เยี่ยม
勝負してやる。
เต็มหน้า บรึ้ง โดน อุ๊ย โอ้โห แต่ไม่เป็นไร ถือว่าล้างอันติไป ยังไงเพลงนี้ยากอยู่แล้ว คุ้มอยู่ อืม rebound เอง <laughs> ปวดหัวอยู่เหมือนกัน อุ๊ย ไอ้เหี้ยไม่ลงได้ไงวะ แล้วทำไมฟูกุดะมัน rebound เอาจังวะ
もっと褒めてくれ。
สวย อื้อหือ ตะกี้ถ้าส่งผมได้ดังนะเนี่ย เสียดายวะ อยากเล่นท่าสเต็ปในฝัน เฮ้ย ไอ้เหี้ยกล้าเกิน สวยครับเพ่ แต่รู้เขาว่ามันต้องกรอบท่าเบนจิแน่เลย
まぐれがあるか。
เอ้า ไอ้เหี้ยเร็วเกิน
対勝つんだ。
ไม่ทันว่ะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น สวย โหมดฝึกซ้อมบอทใช้ท่าที่เราอยากบล็อกพี่คิดว่าโอเคไหม ถ้ามันมีก็ดี แต่มันไม่มีหรอก ดีน่ามันเกมกากครับ อื้อหือ สวย อืม แม่งสองอีก โอ้โห ไอสัตว์ผิดท่า ขออภัยเพื่อน กดผิดปุ่มอะ โอ้โห โล่งเลย แย่แล้ว
もっと褒めてくれ。
ไม่มี skill เรียก turnover เลยวะ ฮึบ โอ้โห ไม่ได้ โอ้โห ลูกนี้มันลงแล้วนะ ไม่ลง ไม่ลง โอ้โห rebound ไม่ได้เลย
俺の勝ち。
โอเค เหมือนโชคเข้าข้างเราอยู่ โอ้ยผม เออโล่งเลยแล้วกันโอ้โหเอาเกินเบนจิ รู้เขาว่ามันงงอะไรอยู่ทำไมมันไม่ตามมากบวะ คือถ้าถ้าโหมดฝึกซ้อมมันมีมันมีแบบให้ซ้อมตบท่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คนเรามันเล่นเก่งขึ้นเยอะเลยเว้ยเยอะแบบเยอะเลยอะ เพราะบางทีจะให้เพื่อนมาช่วยแบบมาซ้อมให้ช่วยเราตบอะไรอย่างเงี้ยแม่ง ช่วยให้เราตบแม่งก็ไม่ได้ มันเสียเวลา จี จี โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับรันโกโคอิจิโร่นะครับในคลิปนี้นะก็อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่เออผมทิ้งทิ้งไว้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วมั้งสำหรับรันโกนะเพราะผมเล่นแล้วรู้สึกว่าเออเล่นแล้วมันภาระเพื่อนจัดๆเลยนะครับคือคือผมเล่นมาเนี่ยนะครับเล่นไปสิบเจ็ดเกมนะผม win rate อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองคือไปเล่นแล้วรู้สึกว่าสงสารเพื่อนยังไงก็ไม่รู้นะคือกะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าๆเนี่ยผมน่าจะกลับไปเล่นตำแหน่งถนัดของผมแล้วนะเพราะว่าไอ้แค่ตำแหน่งเซนเตอร์นี่คือเล่นแล้วแบบมันไม่ไหวจริงว่ะนะครับคือเล่นแล้วแบบตบไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้นะคือตัวที่ผมเล่นมันก็จะถนัดมีไม่กี่ตัวหรอกมันก็มีแค่มากิเอ่อฟูจิมะอะไรพวกเนี้ยนะครับคือเล่นอยู่แค่นั้นคือตัวที่เหลือคือผมได้กระโปกมากนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยกันใครมาดูแบบเกมโหดๆเทพๆอะไรแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นนะฮะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมกลับไปเล่น พี จี เหมือนเดิมนะ พี จี นี่ผม win rate ค่อนข้างเยอะนะ แบบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ชิลๆอยู่แต่เซนเตอร์นี่คือแบบโอ้โหเชี่ยมากนะอ่ะแล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะผมอาจจะไม่ได้มีคลิปลงนะเพราะว่าในวันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปฉีดวัคซีนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าเพราะงั้นก็วันอาทิตย์วันจันทร์นะครับก็อาจจะไม่ได้มีคลิปลงนะขอดูก่อนละกันว่าสามารถเล่นไหวทำไหวหรือเปล่านะครับยังไงก็คลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนละกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม